คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
หลังเนาะจ้ะ ดูย้อนหลังนะคะ งวดประจำวันที่งวดก่อนเนาะจ้ะ29เนาะจ้ะพฤศจิกา นะคะวิ่ง7วิ่ง6นะคะ7 6นะคะผลออกก็คือ6 7 1 4 0 0 1 4 4 0 0บน1 4ล่างเนาะจ้ะแต่ว่า6 7นะเข้าให้7 6แต่ว่าผลออกก็6 7คือเป็น เลขล่าง6ตัวนะคะไปเข้าตรงนี้เสียดายเนาะค่ะ นะคะ ก็หลุดนะคะหลุดแต่เข้าตรงนี้บางเว็บก็เล่นตรงนี้นะคะ ก็ยังดียังเข้าอยู่นะคะตามต่อกันเลยจ้าเพื่อนๆจ้า พ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทางช่องนะคะก่อนจะรับชมรับฟังทางช่อง นะคะฝากคำเตือนทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะเป็นเพียงแนวทางสื่อกลางนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ นี่เนาะจ้าพี่น้องจ้านะตัวเลขใน ตารางนี้ก็คือเป็นเลขเด่นของงวดนี้เนาะจ้างวดประจำวันที่1ธันวาคม64นะคะ มีเด่น6 5 4 1นะคะ แต่ก็จับมานะคะจับมานะคะ มี1มี5มีวิ่ง4นะคะ เพื่อนนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าไปแต่ ก็ไปเข้าเลขล่าง67ตัวกลับนะคะให้76นะคะ เข้าตัวกลับนะคะของเลขล่าง6ตัวนะคะ เข้าตามต่อกันเลยเนาะพี่น้องจ้านะคะจับคู่นะคะ จับคู่ก็มีนะคะ41 15 17นะคะน่าจะมี1มาอีกเนาะพี่น้องจ้า นะคะ1กับ4น่าจะมาอีกเนาะจ้านะคะ พี่น้องจ้าเขามารับชมเราก็ขอให้รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคมีลาภนะคะ รวยๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะขอบคุณที่รับชมนะคะ รับชมต่อเลยค่ะนะคะจับคู่นะคะเด่นนะคะเด่นก็จะมี41 15 17นะคะแล้วก็จะมี นะคะตามนี้นะคะ45นะคะ46 56 57นะคะ แล้วก็ตัวรองมี16 47 70 50นะคะ เลขเบิ้ลเนาะจ้าพี่น้องจ้าเลขเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ลก็จะมี44 55 66นะคะ 44 55 66นะจ้านะคะ ตามนี้นะจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ พี่น้องจ้านะคะ พี่หลิวก็จะเพิ่มเลข เด่นนะจ๊ะ เพิ่มเลขเด่นนะก็เน้นให้นะคะ เน้นตัวชอบให้นะคะแอดชอบนะคะ แล้วก็ จะมีเลข3ตัวให้นะคะ ชอบนะคะชอบ4 4 4 6นะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ รวยเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ